ครับวันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำเทคนิคนะครับกับการบล็อกสายนะครับ การบล็อกสายนะครับ เอ่ออย่างที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับก็คือจะเป็นการบล็อกสายโดยการใช้ อุ้งมือนะครับอุ้งมือฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ บล็อกระหว่างตรงสะพานสายนะครับกับ กึ่งกลางระหว่างสะพานสายกับ humbucking นะครับ ตรงนี้นะครับ เสียงก็จะออกมาได้ในลักษณะนี้นะครับ นะครับแต่ถ้าบล็อกไม่ถูกที่นะครับมันจะออกมาในลักษณะนี้นะครับบล็อกสมมติว่าเพื่อนๆมาตรง humbucking มือดีมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ สังเกตได้ว่าเสียงนะครับมันจะต่างกันนะครับ เสียงมันจะค่อนข้างที่จะบอดนิดนึงนะครับไม่เต็มเสียงนะครับแต่ถ้าตรงนี้เสียงจะมาชัดเจนมากทำการตีคอร์ดนะครับ ครับลักษณะนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับน้องๆทุกคนที่ต้องการที่จะฝึกในการบล็อกสายนะครับขอบคุณมากครับ